สวัสดีครับสมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระในยุคปลายนะเป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวง วิจารณ์เจรไนยเนื้อ เนื้อผงใบลานเผานะเพื่อนสมาชิกเนื้อผงใบลานเผาแล้วก็เรียกว่าไม้มงคลนะ ไม้มงคลหลากหลายชนิดนะ ที่ เผาแล้วก็นำมาเป็นส่วนผสม เป็นสมเด็จองค์ดำบางท่านก็เรียกว่า สมเด็จเนื้อใบลานเผาหรือว่าสมเด็จองค์ดำ พุทธคุณของท่านนี่โอ้โหคงกระพันชาตรีนะเพื่อนสมาชิก พ่อใหญ่มหาเคยกล่าวไว้แล้วนะ พุทธคุณของสมเด็จองค์ดำเนี่ย คงกระพันชาตรีแบบไหนนะ ถ้า เพื่อนสมาชิกท่านใดอยากจะฟังว่าที่มาที่ไป ทำไมอยาก มีกันนักทำไมอยากครอบครองกันนัก สมเด็จองค์ดำเนี่ย นะคงกระพันชาตรีจริงหรือเปล่าเนี่ยพ่อใหญ่มหาได้ได้กล่าว ได้พูดถึงที่มาที่ไปมากมายหลายคลิปเลยนะทำไว้หลายคลิป ถ้าจะพูดตรงนี้ก็อาจจะไปซ้ำความเดิมก็ให้เพื่อนสมาชิกลองสละเวลา search ดูได้นะ search ดูในช่องมหาส่องพระบ้านเนี่ยพิมพ์คำว่าสมเด็จองค์ดำเข้าไปนะ เนื้อผงใบลานเผาเนี่ย ขึ้นมาเป็นร้อยๆคลิปนะท่านก็ไป ไปดูได้นะ แล้วก็เอาแม่เหล็กมาดูดก็ดูดติดนะ เพื่อนสมาชิกองค์นี้แต่ที่ได้นำองค์นี้มา ลงอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งถามมานะ ถามมาเรื่อง เอ่อไม้มงคลนะไม้มงคล ก็หลากหลายชนิดนะ <coughs> แล้วก็มาผสมกับเนื้อผงใบลาน ใบลานสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองขึ้น แล้วก็ โดนพม่าตียับเลยนะ <laughs> เผากรุงนะ แต่ว่า เมื่อ พระเจ้าตากท่านได้ย้าย จากกรุงศรีมาฝั่งธนนะหลังจากท่านนำทหารผ่านศึก ได้เอกราชจากพม่าแล้ว พม่าแตกพ่ายหนีไปแล้วก็ มาสร้าง วังใหม่ที่ฝั่งธนแล้วก็นำใบลานเก่าๆที่ ไม่โดนเผาไปหรือว่าแตกหักชำรุดขาดบางนำมา โบราณท่านว่าอย่างนั้นนะประวัติศาสตร์ว่าอย่างนั้นก็ นำมาเก็บไว้จนมาถึงสมัยสมเด็จโตท่านเนี่ย ท่านเห็นก็ นำมาเป็นส่วนผสมสร้างพระเป็นบางส่วนนะ จึงพูดกันติดปากว่าเนื้อผงใบลานเผานะ อาจจะไม่ได้หมด อาจจะไม่มากมายพอที่จะเผา <laughs> เป็น เป็นลังๆเป็นหีบๆหรือว่าเป็นกล่องประมาณนั้นน่ะ เอาเป็นว่าที่ชำรุด แตกหักนะ เอามาเผาผสมลงเป็นมวลสารก็มี ตามตำนานก็กล่าวไว้แบบนั้นนะ ก็เหมือนคำข้าวที่บอกนะ คำข้าวอันไหนอร่อยท่านก็คายออกมา ไม่ใช่ว่าท่านจะเอาออกมาหมดปากเลยก็ไม่ใช่ก็นำมาเป็น ส่วนพอมาเป็นเชื้อได้เล็กน้อยนะ พระอริยสงฆ์เวลาท่านฉันข้าวนี่ท่านไม่ได้ฉันด้วยความ อยากท่านฉันเพื่อที่ยังชีวิตให้เป็นไปท่านจะรู้ รสหวานมันเค็มเปรี้ยวนะใน ในอาหารนะ ฉันอย่างมีสติประมาณนั้นนะท่านก็นำออกมาเป็นบางส่วน เปรียบแบบนั้นนะไม่ใช่ว่าจะ คายหมดออกทั้งปาก อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะ ถ้าใครมีสมเด็จวัดระฆังองค์ดำเนี่ยโอ้โห ขึ้นคอเลยนะเพื่อนสมาชิกมีผู้รู้หลายท่านมีเซียนหลายท่านนะ ที่ท่านมีสมเด็จองค์ดำเนี่ย เขาขึ้นคอเลยนะเพื่อนสมาชิก อารัธนาท่านห่มจีวร ขึ้นคอเลยเป็นองค์ประจำกายเลยนี่พ่อใหญ่มหาก็เห็นหลายท่านนะ ทั้งที่ท่านก็เป็นผู้มีชื่อเสียงระดับประเทศนะ อันนี้เราไม่ได้กล่าวถึงพวก ฝ่ายพาณิชย์นะ พวกฝ่ายพาณิชย์พ่อใหญ่มหาไม่เคยเห็นใครขายปล่อยสมเด็จองค์ดำเลยนะ เห็นไหมครับไม่เคยไม่เคยมีนะ ไม่เคยมีแล้วเขาก็ไม่เคยกล่าวถึงเลยนะสายสาย สายพาณิชย์ไม่เคยกล่าวถึงสมเด็จองค์ดำไม่เคยขาย ไม่เคยลงรูปเลยนะเซียนแต่ละคนที่เป็นสมเด็จองค์ดำนะไม่เคยมี มีแต่กลุ่มอนุรักษ์เรานี่แหละลงกล่าวถึง หรือแม้กระทั่งสมเด็จวัดระฆัง องค์เจ้าคุณเที่ยงนะพิมพ์เจ้าคุณเที่ยง บล็อกของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์เนี่ย นะ ต้นแบบที่เราเห็นติดตาก็คือองค์เจ้าคุณเที่ยงอะ บล็อกพิมพ์ขององค์หลวงสิทธิ์นะ หลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นะเพื่อนสมาชิกสมเด็จวัดระฆัง บล็อกขององค์เจ้าคุณเที่ยงอ่ะ ก็ไม่มีนะไม่มีในสารระบบไม่มีการขายไม่มีการลงรูปโปรไฟล์อะไรทั้งสิ้นฝ่ายพาณิชย์ไม่เคยลงเลยนะ เขาจะลงเฉพาะหลวงวิจารณ์เจรไนยบล็อกนั้น หมุนเวียนเปลี่ยนกันลงอยู่นั้นนะ นั่นเป็นเพราะว่าเขาเขาได้ตั้งต้นมาแบบนั้นว่า พระ ต้องเป็นพิมพ์อย่างนี้พิมพ์ที่เขานิยมก็คือพิมพ์หลวงวิจารณ์นะ เพื่อนสมาชิกดังนั้นถ้าเรา เอามาให้เซียนดูเขาก็จะบอกว่า ผิดพิมพ์นะ ผิดพิมพ์หรือว่าพิมพ์ไม่นิยมนี่ เราเราอย่าเพิ่งไป ตีค่าว่าเออเป็นพระไม่ใช่นะเป็นพระปลอมพระเลียนแบบไม่ใช่นะเพื่อนสมาชิก คือ พิมพ์ไม่นิยมก็ไม่ได้หมายความว่า ไม่แท้นะ เป็นเพียงแค่ว่า พิมพ์ไม่นิยมที่เขาขายกัน เซียนสมาคมใหญ่ๆนะมีไม่กี่คนที่เขา ติดหนึ่งในสิบในท็อปสิบของ เมืองไทยเกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ย นะหนึ่งในสิบแถวท่าพระทั้งหลายนะ คือเขาก็จะเล่นในพิมพ์ที่เขาต้องการเนื้อที่เขา คิดว่าใช่นะ ดังนั้นถ้าหากว่าเรามีพิมพ์ที่ไม่นิยมเนื้อไม่ใช่แล้วก็อย่าเพิ่ง ไปประมาณว่าไม่ใช่พระแท้นะ แท้ของเราแต่ว่า มันอาจจะไม่ได้แท้ดังที่เขาขายในตลาด ดังนั้นเราต้องถามใจตัวเองว่าเราศึกษาพระ ศึกษาต้องการครอบครองพุทธคุณหรือว่าต้องการเงินนะ อย่างองค์นี้ องค์ดำนี่โอ้โห พ่อยมหาทำคลิปไว้เยอะนะ เอาแม่เหล็กมาดูนี่ดูติดเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เป็นพิมพ์ใหญ่นะ พิมพ์ใหญ่อกวีองค์นี้นะหรือว่าพิมพ์ใหญ่อกล่องนะเพื่อนสมาชิกนี่ มีหูข้างเดียวลำไหลถ้ามองนี่เหมือนท่านมีตา มีตามีจมูกมีปากด้วยนะถ้ามองอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ลักษณะฐานสิงก็ คมนะเป็นคมฝานเลยนะ โยลงเล็กน้อยเห็นไหมโยลงเล็กน้อย เนี่ยปลายพระบาทองค์นี้ก็ ชัดนะ ตรงกับมุมแขนตรงนี้นะ พิมพ์นี้ก็ยิงตรงขึ้นไปเลยพิมพ์ก็ถูกต้องนะองค์เนี้ย พิมพ์ก็ใช่ มวลสารก็ก็ใช่นะองค์นี้ แต่ว่าเนื้อเนื้อดำเนื้อองค์ดำเขาจะละเอียดหน่อยนะ เราจะไม่ค่อยได้เห็น เอ่อ เรียกว่าหลุม หลุมดวงจันทร์นะนะบ่อน้ำตาเราก็จะไม่ค่อยได้เห็น ด้านข้าง เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู ดูด้านหลังนะ เนี่ยด้านหลังก็จะไม่เรียบตึงนะ ด้านหลังก็จะหลุด หลุดบ้างเล็กน้อยนะนี่พระแท้ก็ ก็จะออกมาประมาณนี้นะเพื่อนสมาชิกนี่ ความงาม ความงามขององค์พระนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนสมาชิกได้ดูดูใกล้ๆกันนะเป็นยังไง เราดูเต็มองค์กันแล้วเราก็มาดู ใกล้ๆบ้าง เราจะได้ เทียบเคียง ใกล้ สิบเอ็กซ์ นะกล้องขยาย สิบเอ็กซ์ ของพ่อใหญ่มหาก็ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันนะ เพื่อนสมาชิกเราจะเห็น เรียกว่า บางท่านเรียกว่าเหล็กไหลเพลิงก็มีนะเพื่อนสมาชิกนี่ แดงอมน้ำตาลเห็นไหมครับ เหล็กไหลเพลิง เราจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับเป็น แคลไซต์นะเนี่ย เนี่ยแคลไซต์อนาโคไนท์เนี่ยขึ้น ขึ้นปกคลุมเต็มไปหมดเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เนื้อผิวท่านเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆไปพร้อมกันนะ เนี่ยพื้นหลัง เหล็กไหลเพลิงนะ เราจะเห็นเป็นเหมือนเป็นฟองเต้าหู้นะเพื่อนสมาชิกนี่ เกาะอยู่ในเนื้อพระนะ สวยงามนะ หลายท่านก็เรียกว่าเหล็กไหลเพลิงนะ เนี่ยแดงๆเหมือนสนิมน้ำสนิมเหล็ก เพื่อนสมาชิกเห็นแล้ว เราก็ ไปศึกษาเพิ่มเติมนะถ้าหากว่าสิ่งไหนที่พ่อมหา พูดไม่ไม่ชัดเนี่ยเราก็ลองเสิร์ชดูได้ในข้อมูลนะ สมเด็จองค์ดำเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้โซเชียลเรา มีองค์ความรู้เยอะนะ พิมพ์คำว่าสมเด็จองค์ดำหรือว่าสมเด็จเนื้อใบลานเผาเนี่ย ขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู เม็ดทองคำนะ องค์นี้มีเม็ดทองคำอยู่ด้วยนะ แร่ทองคำ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับมี มีแร่ทองคำอยู่ หลายเม็ดนะ เนี่ยปรากฏอยู่ด้านหน้านี่ เนี่ยความงามความคลาสสิก อันนี้คือแร่ทองคำนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยเพื่อจะมาขยายได้ประมาณนี้นะ อันนี้ หนึ่งเม็ดสองเม็ดนะ เม็ดที่สามนี่เม็ดใหญ่หน่อยนะ อันนี้คือแร่ทองคำ เวลาเราดู เราก็ สังเกตสิ่งพวกนี้แหละครับนะ สังเกตแล้วก็พิจารณา สังเกตพิจารณาแล้วก็ นำ เป็นองค์ประกอบในการดูของเรานะ เป็นองค์ประกอบในการศึกษา เราจะพึงเชื่อ สิ่งที่คนอื่นเขา พูดนะเพื่อนสมาชิก เราต้องเชื่อแล้วก็ ขยันหาความรู้ตนเองก่อน เราจะเอาพระสมเด็จในคอเราเนี่ยไปเที่ยวถามคนนู้นคนนี้นะ เราอย่าขี้เกียจในการหาองค์ความรู้ให้เรา มีความรู้ก่อนให้เรามีข้อพิจารณา เรียกว่ามีเกาะมีภูมิคุ้มกันของเราเองก่อน แล้วเราก็ขยับขยายไปปรึกษาคนนู้นทีคนนี้ทีนะเราจะได้รู้ว่าเขา พูดเขาคุยเหมือนองค์ความรู้ที่เรามีหรือเปล่านะ บางคนนี่พูดมโนพูดนะ เราไม่รู้ ว่าเขามีภูมิมากแค่ไหน พ่อใหญ่มหานี่ศึกษา เรียกว่าผ่านด้วยตัวเองก่อน พอสมควรจึงได้ไปเข้าสมาคม เข้าชมรมเข้าสังคมที่เขาศึกษากัน ถ้าเรามีภูมิมีองค์ความรู้มีประสบการณ์แล้วนี่ใครพูดใครบอกใครกล่าวแบบไหนเราเรารู้เลยว่าเขาสื่อถึงอะไรนะ ใครมาหลอกเราไม่ได้แล้วครับทีนี้เมื่อเรามี องค์ความรู้ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูด้านหลังนะ เนื้อผงใบลานเผา พ่อใหญ่มหาได้กล่าวประวัติการสร้างที่มาของมวลสารมาแล้วนะ แต่ว่าคลิปนี้จะไม่กล่าวแบบนั้นได้จะไปซ้ำความเดิมถ้าท่านใดอยากรู้ว่าที่มาที่ไปมวลสารพุทธคุณด้าน คงกระพันชาตรีเป็นยังไงนี่ไปดูข้อมูลเก่าๆได้คลิปเก่าๆได้นะ เราจะเห็นแร่แร่เม็ดมะขามนะเพื่อนสมาชิกนี่ ดู ดูพื้นผิวเขานี่เราจะเห็นขาวๆเป็นฝ้าขาวๆนี่แหละแคลไซต์เพื่อนสมาชิก เขาไม่ได้มาพร้อมกับองค์พระนะ องค์พระมันจะมาดำอย่างเดียวนะ แต่ว่า ขาวๆเราจะเห็น เราจะเห็น ว่า มาเกิดขึ้นในภายหลังเนี่ย เนี่ยความงาม เราจะเห็นฝ้าขาวๆเต็มไปหมดนะ ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นเป็นสีคล้ายๆกับเป็นสนิมเนี่ยเรียกว่าสนิมน้ำหรือสนิมเหล็กนะ อันนี้จริงนี่เป็น แร่ แร่ บางท่านก็เรียกว่าแร่เม็ดมะขามนะ แร่เม็ดมะขามแต่ว่าครูบาอาจารย์บางท่านก็เรียกว่าเหล็กไหลเพลิงก็มี นะนี่คือด้านด้านหลัง ดูหลังแล้วจ่ายตังค์ได้เลยนะองค์นี้ ด้านหลังประมาณนี้ด้านหลังแบบนี้ ทีนี้เรามาดูด้าน ด้านข้าง เนี่ยด้านข้าง เนี่ยด้านข้างงดงามมากนะ ด้านหน้าเป็นยังไงด้านหลังเป็นยังไงด้านข้างก็ต้องอย่างนั้นนะเพื่อนสมาชิก ต้องเหมือนกันนะไม่มากก็น้อยนะ เพราะว่าเขาเป็นเนื้อเดียวกันนะ ไม่ใช่ว่าด้านหลังแตกด้านหน้า เฉยเลยหรือด้านหน้านี่แตกและแหงด้านหน้านี่เฉยเลยก็ไม่มี ด้านหน้าแตกยังไงด้านหลังควรแตกอย่างนั้น ด้านข้างปิยังไงด้านขอบด้านหลังด้านหน้า ปิบ้างไม่มากก็น้อย เราดูไปพร้อมๆกันนะแล้วด้านข้างก็ ก็จะต้องมาโซนเดียวกันทั้งสี่ด้านนะ ข้างด้านบนด้านล่างด้านข้างทั้งสอง ก็ต้องมี เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูด้านด้านข้างนะ เนี่ยความงาม เพื่อนสมาชิกดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ